ตอนที่152ข้าทำอันใดให้อีก หลินเว่ยเว่ยเดินเข้าไปหาแล้วตบบ่าพี่สาวพลางกล่าวว่าไม่ต้องเสียใจในชีวิตหนึ่งมีใครไม่ต้องเจอผู้ชายแย่ๆบ้างคางคกสองขาหายากบุรุษสองขาหาได้ทั่วไปไม่ใช่หรือเจ้าก็อย่าใจร้อน คักใครใจร้อนเห็นข้าเป็นตัวเจ้าที่จะเห็นผู้ชายแล้วขยับตัวไม่ได้น่าหรือพี่สาวคนโตสะบัดมือนางออกด้วยความโมโห หลินเว่ยเว่ยจึงเถียงกลับทันทีข้าเห็นผู้ชายแล้วขยับตัวไม่ได้ตั้งแต่เมื่อใดเจ้ากำลังใส่ร้ายผู้อื่นถ้าไม่ใช่รูปโฉมและสติปัญญาอย่างบัณฑิตน้อยก็ไม่มีทางเข้าตาคนอย่างข้าหลินเว่ยเว่ยผู้นี้หรอก หืมเช่นนั้นข้าต้องขอบคุณคำชื่นชมจากเจ้าหรือไม่เจียงโม่หานเดินผ่านพี่น้องคู่นี้ด้วยท่าทางสบาย จากนั้นก็หาบริเวณที่สะอาดแล้วนั่งลงอ่านตำราใต้ต้นพลับซึ่งท่าทางการถือตำราของเขาได้กลายเป็นภาพวาดแสนงดงามทันที บุตรสาวคนโตตระกูลหลินดึงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโง่งมของหลินเว่ยเว่ยกลับมาข้าขอเตือนคังคกเกียจคร้านอย่างเจ้าว่าให้รู้จักเจียมตัวเอาไว้หากไม่ลดมาตรฐานลงหน่อยข้ากลัวเจ้าจะขึ้นคานไปชั่วชีวิต ขึ้นคานก็ขึ้นสิข้าไม่ได้เหมือนเจ้าเสียหน่อยที่อยากออกเรือนจนตัวสั่นหลินเว่ยเว่ยเสียดายที่ในชาติก่อนไม่เรียนวาดภาพจึงไม่อาจวาดภาพอันงดงามนี้เก็บไว้ได้หลังรอให้บัณฑิตหนุ่มแต่งภรรยาแล้ว นางอยากจะเห็นภาพนี้เท่าไรก็เป็นเรื่องยาก ดังนั้นต้องมองให้มากหน่อยคิดเสียว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายเหอ เจียงโม่หานเงยหน้ามองจู่ๆถอนหายใจทำไมหรือเด็กคนนี้ไม่ได้ขัดแย้งกับพี่สาวหรอกหรือเหตุใดจึงกังวลเรื่องงานแต่งแทนพี่สาวถึงขนาดนั้น เจียงโม่หานครุ่นคิดแล้ววางตำราในมือลงจากนั้นก็พูดกับหลินเว่ยเว่ยที่กำลังจ้องมาอย่างงงมาว่าโกดังสร้างไปได้พอสมควรแล้วข้าคิดจะเข้าเมืองพรุ่งนี้เจ้าอยากไปด้วยหรือไม่ ได้สิในเมื่อเจ้าอุตส่าห์เชิญทั้งทีข้าก็จะฝืนตามไปแล้วกันหลินเว่ยเว่ยแค่เศร้าในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนางเริ่มกลับมาร่าเริงอีกครั้งแล้ว เจียงโม่หานมองนางพลางคิดว่าเปล่าประโยชน์ที่จะเป็นห่วงเด็กตัวเหม็น วันรุ่งขึ้นเมื่อทั้งสองขึ้นไปนั่งเกวียนที่มีหลิวเว่ยจือเป็นคนขับแล้วหลินเว่ยเว่ยก็หยิบเกี๊ยวทอดห่อหนึ่งขึ้นมา จากนั้นยื่นไปทางบัณฑิตหนุ่มข้าเห็นว่าเมื่อเช้าเจ้ากินโจ๊กไปแค่ถ้วยเดียวกินอีกหน่อยสิ เจียงโม่หานมองเกี๊ยวทอดพักหนึ่งจากนั้นก็ส่ายหน้าอย่างมั่นใจส่วนหลินเว่ยเว่ยก็ไม่บังคับหลังแบ่งให้หลิวเว่ยจือ2-3 ชิ้นแล้ว นางก็เริ่มเคี้ยวไม่เหมือนใคร ขณะมองท่าทางการกินของนางเจียงโม่หานก็ขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าในฐานะเด็กผู้หญิง เจ้า หลินเว่ยเว่ยยกมือห้ามแล้วกล่าวว่าข้ารู้ว่าเจ้าจะพูดสิ่งใดเจ้าไม่เห็นข้าเป็นเด็กผู้หญิงก็จบแล้วไม่ใช่หรือข้าคิดว่าใส่ชุดบุรุษยังจะสบายกว่า หลิวเว่ยจือกำลังกินเกี๊ยวทอดไส้หมูอย่างอร่อยอร่อยหลังได้ยินเช่นนั้นเขาก็รีบพูดประจบทันทีหลานสาวเจ้าใส่ชุดสตรีก็งดงามเช่นกันข้าคิดว่าคุณหนูในเมืองเหล่านั้นยังเทียบเจ้าไม่ได้เลย หลินเว่ยเว่ยก้มหน้ามองชุดกระโปรงที่นางเฝิงทำให้สีเขียวอ่อนเข้าชุดทำให้นางดูเหมือนต้นอ่อนที่เพิ่งแตกหน่อชุดนี้เมื่อมองไปแล้วก็สวยแต่นางรู้สึกสบายใจมากกว่าเมื่อได้ใส่กางเกง สิ่งที่บัณฑิตน้อยหมายถึงคือพวกคุณหนูสูงศักดิ์ในเมืองมีความเป็นผู้ดีไม่เหมือนคนที่กล้ากินเกี๊ยวทอดบนถนนเช่นข้าขณะที่กล่าวเช่นนี้หลินเว่ยเว่ยก็หยิบเกี๊ยวทอดเข้าปากอีกชิ้น หลิวเว่ยจือทำปากบิดเบี้ยวแล้วกล่าวว่าผู้ดีอันใดกันสตรีเหล่านั้นก็แค่ดัดจริตชาวบ้านอย่างพวกเราไม่ได้พิถีพิถันถึงเพียงนั้นเสียหน่อย พิถีพิถันก็ทำให้ผู้อื่นดูในป่ารกร้างห่างไกลความเจริญเช่นนี้จะทำตัวเป็นผู้ดีให้ใครดูหลินเว่ยเว่ยถือโอกาสตอนที่เจียงหมงหมานไม่ทันตั้งตัวยัดเกี๊ยวทอดเข้าปากเขาหนึ่งชิ้นแล้วยกยิ้มด้วยปากมันเยิ้มของตนกินสิฟ้าดินกว้างใหญ่ไพศาลแต่กระเพาะเราใหญ่ที่สุดแล้วการหิวมันทรมานมากนะ ท้ายที่สุดเจียงโม่หานก็ทำใจไม่ได้ที่จะพ่นเกี๊ยวทอดในปากทิ้งวันนี้หลินเว่ยเว่ยขึ้นเขาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างซึ่งกลับมาพร้อมแอปเปิลและบลูเบอรี่อย่างละหนึ่งตะกร้ามื้อเช้าเป็นฝีมือของบุตรสาวคนโตโจ๊กข้าวขาวผักดงรวมกับแป้งทอดซึ่งรสชาติไม่ค่อยดีนักเขาจึงฝืนกินโจ๊กเข้าไปเพียงหนึ่งถ้วย เมื่อหลินเว่ยเว่ยกลับมาแล้วก็นำหมูสับที่คนงานทำไว้แล้วมาทำเป็นเกี๊ยวทอดไส้หมูเมื่อกินไม่ทันนางก็ใช้กระดาษน้ำมันห่อแล้วบอกว่าจะนำมากินระหว่างทางคนหนึ่งประหยัดได้ก็ประหยัดทำอาหารโดยไม่ใส่เกลือหรือน้ำมัน ส่วนอีกคนมือใหญ่ใจถึงไม่ว่าจะกินหรือดื่มก็จัดเต็มสองพี่น้องนี้นางหวงเลี้ยงมาเหมือนกันเหตุใดแตกต่างกันถึงเพียงนี้ เจียงโม่หานเห็นเกี๊ยวทอดในมือหลินเว่ยเว่ยเหลือไม่มากแล้วจึงแอบเอื้อมมือไปหยิบแย่งมาจากนางหลินเว่ยเว่ยหันไปมองด้วยดวงตากลมโตเจ้าไม่เห็นตัวเองเป็นคนนอกแล้วสินะ เกวียนเทียมเล่ามาถึงในเมืองอย่างรวดเร็วผ่านไปรามเดือนแต่ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ต้องมีคนสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในเขตเริ่นอันหน้าประตูมีด่านเกิดขึ้นแต่ละคนต้องจ่าย2 e8 เป็นค่าผ่านทางและภายนอกก็มีชาวบ้านหน้าตาซีดเหลืองหุ่นซูบผอมเสื้อผ้าขาดวิ่นกำลังแบมือขออาหารจากคนที่ผ่านไปผ่านมา กูเหนียงคุณชายขออาหารให้เราหน่อยเถิด กูเหนียงท่านดูลูกสาวบ้านข้าสินางอายุ6 ขวบแล้วสามารถทำอาหารซักผ้าและทำความสะอาดบ้านได้ขอแค่2 ตำลึงเท่านั้น พี่สาวท่านซื้อข้าได้หรือไม่ข้าไม่ต้องการเงินท่านเลยขอแค่มีอาหารให้กินก็พอแล้ว กูเหนียง ตอนที่ต่อแถวเข้าเมืองก็มีชาวบ้านที่ประสบภัยไม่น้อยเห็นหลินเว่ยเว่ยอยู่ในชุดใหม่เอี่ยมผิวพรรณขาวสะอาดดูราวกับสตรีที่มาจากครอบครัวร่ำรวยพวกเขาจึงเข้ามารุมล้อมทันที หลิวเว่ยจือรีบไล่คนพวกนั้นออกไปทันทีออกไปออกไปให้หมดพวกเราไม่มีของกินแล้วก็ไม่ซื้อคนด้วย แม้หลิวเว่ยจือจะมีรูปร่างผายผอมทว่าแค่มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นอันธพาลที่ไม่ควรหาเรื่องเป็นอย่างที่คิดคือชาวบ้านซื่อๆพวกนั้นไม่กล้าเข้ามาอีกได้แต่ใช้สายตาน่าสงสารมองอยู่ห่างๆเพื่ออ้อนวอนหลินเว่ยเว่ยและเจียงโม่หาน ตั้งแต่เมื่อไรที่นอกเมืองมีการขายเด็กเยอะเช่นนี้หลินเว่ยเว่ยขมวดคิ้ว หลิวเว่ยจือถอนหายใจก่อนฤดูเก็บเกี่ยวก็เป็นเช่นนี้แล้วหมู่บ้านเรายังพอเก็บเกี่ยวได้บ้าง ส่วนหมู่บ้านอื่นแม้แต่เรื่องดื่มน้ำยังกลายเป็นปัญหาในไร่ยิ่งไม่มีผลผลิตให้เก็บเกี่ยวทว่าทางการก็ยังบีบให้ชาวบ้านจ่ายภาษีพวกเขาจึงจำใจเอาลูกมาขาย แม้ในเมืองจะดีกว่าข้างนอกหน่อยแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตกันอย่างลำบากเหมือนกัน ตอนนี้ราคาข้าวสารเพิ่มขึ้นทุกวันและยังไม่แน่ว่าจะหาซื้อได้ด้วยพวกพ่อค้าใจดำก็กักตุนข้าวสารเอาไว้แล้วค่อยปล่อยขายอีกทีตอนราคาสูงขึ้นเฮ้อพวกโจรนี่จงใจไม่เหลือทางรอดให้ราษฎร เจียงโม่หานมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยแววตาเมินเฉยเพราะเหตุการณ์เช่นนี้ในชาติก่อนเขาเคยเผชิญมากับตัวเจ้าเมืองจงโจกำลังจะเกษียณอายุราชการและเพื่อสร้างความประทับใจให้เจ้านายจึงพยายามปกปิดผลจากภัยแล้งอย่างสุดกำลัง ในเวลาไม่กี่เดือนบ้าน10หลังในเมืองจงโจวจะว่างถึง9หลังมีผู้หิวโหยยาวนับพันลี้ชาวบ้านที่ประสบภัยต่างโจมตีที่ว่าการอำเภอและที่ว่าการเมืองพวกกบฏจากราชวงศ์ก่อนใช้โอกาสนี้กลับมาสร้างความโกลาหลทางเหนือจึงเข้าสู่สมรภูมิรบอีกครั้ง เจียงโม่หานขมวดคิ้วท่ามกลางโลกที่แสนวุ่นวายสิ่งที่ไม่คุ้มค่ากับเงินที่สุดคือชีวิตมนุษย์หลังกลับชาติมาเกิดอีกครั้งถ้าเขาปล่อยให้ครอบครัวของตนและสหายต้องเผชิญหน้ากับอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บเขาจะไม่ทำให้โอกาสที่สวรรค์มอบให้ครั้งนี้สูญเปล่าหรือ หลินเว่ยเว่ยมองมาทางบัณฑิตหนุ่มด้วยความงุนงงนางชี้ที่จมูกของตนและใบหน้าเต็มไปด้วยคำถามมองข้าด้วยเหตุใดข้าทำอันใดให้อีก